สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel มาแล้วบ่เจ
มาแล้วค่ะ
เอานางเจนางฮ้อนติ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อ่าเป็นไงลอตเตอรี่เหลือหลายบ่
เหลือประมาณห้าสิบใบ
ลอตเตอรี่เหลือหลาย
บ่ได้ออกบ้านสองมือแม่บ่าวเฒ่าฝนตก
อ่า นะครับ เช้าวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พี่น้องเด้อนะครับมือนี้มือโชคมือหมานมือเฮง เอ้า ไอเจมานั่งทั้งผีกระไร
ทั้งพี่บอกค่ะ
อ่ะพี่ผีมานั่งผีเออเอา มือนี้คือใส่ไอ
ไปช่วยงานค่ะ
ใส่เอ่อ
วันนี้ไปช่วยงาน
ขาวดำใช่ละ ช่วยงานขาวดำป่ะ
ค่ะ
เออเอาท่านผู้ชม
เดี๋ยวหันพัดลม
หันพัดลมเจ อ่า
โอ้ยฮ้อน
หามุมหาฉากอยู่
หามุมหาฉาก ย้ำมาผิดไหมเจ เออ
บ่แล้วแล้ว
พอดี พอดีบ่
คือจะหันหลังอันนั่งทั้งผีก็ได้หันหน้า
หันหลังไห้สั่น
เออหันหน้าให้เอฟ
เอ
ซี เนี่ยนะ
อจังสีเนี่ยแต่ไข่
เออเออหัน
หัน
หันหลัง
โตขยับมาพี่
หน้าหันหลังอยู่
เจฮอนเจฮอน
เอากันหันขางหันพี่แม่หันหน้าเออนี่เออใส่เต็มเต็มรถนี่
นี่ หังอ้วน
เออเขาจะว่าจะหันขางใส่คือป่าคือปิงป่าเลยเออ เออ
ค่ะ
อ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
อ่า
ค่ะหัวตะเขาบ้านฮอนเห็นบ่นี่
ะ
จังมาถาเจอยู่ท่านผู้ชมเอาเปิดเบิ่งดูลอตเตอรี่เหลือหลายบ่พี่น้องเจว่าเหลือหลาย
ค่ะ
เอาชุดหาใบหมดแล้วบ่เจ
ค่ะ
โอ้ อืม
แฟนคลับเพิ่นอุดหนุน
พัดลมหันไปทั้งเจนะเจพัดลมอืม อืม อืม โอ้พี่น้อง เมื่อคืนเห็นเอ เอาเอานี่เจดึงกันดึงกันเถอะพี่น้องเดี๋ยวจังฟังได้พี่น้องเด้อ
ดึงเอาดึงเอา หมันไผหมันมัน
อ่าเดี๋ยวจังฟังไงจากนครพนมเดี๋ยวย้ำให้แล้วก็ย้ำจะถามเจว่าฝันย้ำบ่นี่เอานี่เอาเจ็ดซีนี่อายุบ่าวเฒ่าสี่สิบเจ็ดดอก เจ็ดซีพี่น้อง สามศูนย์นี่ก็คือวิ่งไปเอานี่
จ้า
นี่
โอ้เป็นหลอดมาได้จังเลยจ้า
สามศูนย์นี่ตัวมันจะออกนี่
สามหนึ่ง
เออสามศูนย์เอาสามหนึ่งอายุบ่าวเฒ่านี่พี่น้อง สามหนึ่ง นี่ เอานี่ สามศูนย์สามหนึ่งนะครับเจ็ดสี่สามศูนย์สามหนึ่ง อ่า หนึ่งสามเอาดอกมันจะออกหนึ่งสามเสร็จละ <laughs> เออ อ่าท่านผู้ชมนะครับ ก็เหลือ แปดหก หกแปดบ่มีมีแต่แปดหกบ่ บ้าเจ้าแปดหกหกแปดจากพี่ชายร้อยเอ็ด มีแต่แปดหกอ่า อ่าของพี่ชายร้อยเอ็ดคือเป็นเจ็ดหกแปด อืม อ่าโอ้สามเก่าก็ยั่งอยู่นี่ เอา สามเก่าวิ่งไปเอาเลขฟันกับควางเอากันนั่นนี่เอาพี่น้อง
โอ้
นี่ หนึ่งสามเก้า อันนี้มันสามเก้าไอ้หนึ่งเก้าสามนี่สามเก้าพี่น้อง เก้าสามเก้าสองสามเก้าแล้วก็เก้าสามเก้าเอา อืม จักใบละสองสี่หกแปดสิบสิบสองใบแล้วพี่น้อง อ่า นะครับ ห้าสองสี่เก้า เลขเจ็ดแปดนี่ก็ก็เอาบ่เจ็ดแปดนี่ศูนย์สอง สองศูนย์ตัวเก่านะครับเนาะ เอานี่หกหาอีกใบหนึ่ง พี่น้องเอานี่ นะครับ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ใบนะครับท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
อ่า
อันบ่าวเฒ่า
เอาเจหันมาพี่บาทนี่
ช่วงเช้า
จะมาถามงับมานั่งพี่หันหน้ามาพี่บาทนี่
หันหน้าเลยบัด
อ่าเอาปิด
หันหน้าสู่
อ่าปิดอันนี้เลยบาทนี่
งับ
เออจะได้ว่างเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเก็บนี่ก้อนพี่น้องนี่
งับ
สิบสี่ใบนะครับอ่าซอยเจเพิ่นพี่น้อง
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาลายดอกบัดนี้
นะครับ อ่า
เดี๋ยวเจ๊ไปซอยงาน
จากนครพนม อ่าคนมาเองได
บ่าวเฒ่า
เออ
เพิ่นบอกเลยว่าคือเก่า
อืม ย้ำมือเก่า
คือเก่าคือเก่าย่ำแล้วก็ตัวเน้นก็คือเก่า
เออ เออ เออ
อ่าเด่นศูนย์รองห้าคือเก่าแล้วก็ตัวเน้นที่เพิ่นย่ำให้บ่าวเฒ่านั่นล่ะ
เด่น เด่นศูนย์ร่องหา อ่า อืมโอ้เอาเจครับอันนี้ขึ้นมาว่างไว้เทิงๆกันนะอ่าให้
แมน
เอฟ ซี ได้เบิ่งเอาพี่น้อง ไอ้ไอ้เจยับอันนี้ไปพุ่นก็ได้ของเจยับนี่ เอาพี่น้องเอานะครับท่านผู้ชม ครับจากนครพนมเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อ่าเพิ่นย้ำมาตัวเก่าเจเห็นมานะครับย้ำให้
ค่ะ
เอฟ ซี อีกรอบ
ค่ะ
นะครับเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นให้ศูนย์กับหามาตั้งแต่ตองวดนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งเพิ่นให้สามมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าหลักศูนย์ยังเน้นตัวเก่า
ค่ะ เน้นตัวเก่ารองห้าคือเก่าบ่เฒ่า
อ่า หลักห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าด้วยพี่น้องเด้อ นะครับหลักสามสามหนึ่งสามแปดสามเก้าเอาจังหวะได้สามเก้าพอดีตัวนี้ แอบ
<laughs> ตัวเน้นเลย
นะครับหลักศูนย์เพิ่นเน้นหลักศูนย์พี่น้องบ่มักหลักศูนย์ชุดที่เพิ่นจับหาตัวอื่นมาใส่
แมน กะหาตัวอื่นหาคือกันกะหาตัวอื่นหรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็มีสิทธิ์มาได้
อ่า สามตัวศูนย์ห้าสาม
แมนค่ะ
โอ้ตรงกับเบาเถาฝันนี่ตัวนี้ หลักสามเพิ่นเน้นศูนย์สามด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นเน้นที่หลักศูนย์มาเจ้
แมน ค่ะแมน
ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เก้าเพิ่นเน้นหลักศูนย์ด้วยพี่น้องเด้อสามคู่นี่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เก้า
ค่ะ
ถ้าได้มาแล้วมาตัวเน้นเลยเด้ตัววงเลยเด้
แมนแมน
นะครับ หลักห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าหลักห้าเพิ่นเน้นห้าเก้า
บ่กลับตัว แมน ค่ะ
โอ้นับจากมาเบาเถาฝันเห็นนอนไตขาก็มีเพิ่มหาหนึ่งพี่น้องหลักสามสามหนึ่งสามแปดสามเก้าเน้นที่สามหนึ่งนะเจเนาะ
ค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมเอาเจ ฝันเจ
โอ้ตกใจหมด
ฝันย้ำอีกบ่
โอ้ยบ่าวเฒ่า
เออ
เงียบอิ่มซิม
เงียบเงียบสิ
สิเว้าสู่ฟัง
เออ
คิดว่ามันสิเข้าอยู่ดอก
เออไอ้ที่ฝันเป็นว่าอันจังเดียว
โอ้ยฮ้องฮ้อง
เออห้องใส่หู
ฮ้องใส่หูนี่
โอ้แต่ว่าเมื่อคืนมันอิมซิม
อิ่มซิม <laughs> คือมันสิเข้าหรือบ่ก็บ่จัก
มิดอิมซิม ดูบ่เนี่ยเด้
เออ
ตัวไหนล่ะ
อีหยังก็เจ็ดศูนย์เก้า
ฝันน่ะ เออ
กับแปดเก้า
ห้องที่ห้องใส่
สิฮ้องใส่โสดประสาทนี่ล่ะ
อืมใส่สดประสาทหูเลยมาเจแต่มันห้อง
จังว่าเจ๊ว่าโอ้ยจะมาฮ้องดีเด้อดอก
เออ ออกแล้วติ
ผู้ชายเด้
ห้องมาจังไหนก็เจ
ออกแล้วออกแล้วว่าซั่น
อืม
เจ็ดศูนย์เก้ากับแปดเก้าว่าซั่น
อืม อ้าวพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี่หังหังบ่ฝัน
หางบ่ฝันอิ่มซิมอยู่
มิดอิมซิมเตบ่แม่นเข่าหรอบ่เจว่าท่านผู้ชม นี่พี่น้อง นะครับ อ่า นะครับเจ็ดศูนย์เก้าแปดเก้านะครับความฝันเจลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด
นอนเด้อ้
อ
เลยบ่ฝัน
จังหวะมาห้องแต่ห้องแต่ตกเก้าไทยละเจ็ดศูนย์เก้านี่
แม่น
นะครับแปดเก้าพี่น้อง
ค่ะ
นะครับตัดสองตัวคือเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าตรงกันอยู่ที่เจ
ค่ะนี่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 
ศูนย์สามพี่น้องเอ้ยนี่นี่
ตัดเลน
จังจังไดว่าผู้ใดขึ้นมาเหลือสามศูนย์ไว้
จักบ่มีผู้เอา
อ่าไม่มีผู้เอาเจว่า
ค่ะ
เมื่อวานเห็นเบิ้งใบเมื่อคืนนี่เห็นชุดหาใบเห็นชุดนั่นก็งามอยู่เจ
อุ้ยมือเศร้านี่แหมไปนั่งขายเลี้ยงกันมาซื้อเลยมีเหลือเจ็ดสุด
อืม ชุดหา ชุดหาใบเออ
ค่ะ
บ่าวแถวได้ว่าถ้าเจเหลือก็จะเอาชุดหาใบพี่น้อง
แม่หมูก็เว้าอยู่หนึ่งในเจ็ดนี่คันเรียนแม่หมูสิเมาสองสุดนั่นเบิด
อืม อืม
แม่นเจ้าเบิด
เบาเฒ่าเบิด แม่น
อืม
มาเบิดคอน
ใส่ชุดดำมันจะไปช่วยงานขาวดำเพิ่นบ่
ช่วยงานขาวดำค่ะ
พี่น้องเจช่วยงานขาวดำอืม เอานะหาโชคหาหมาเนาะเจเนาะ
หาสุขหาหมันเด้อค่ะ
อ่า เมื่อคืนพันเมื่อคืนพัน
เอฟซีมือนี้ยิ้มใส่กล่องรถเฮ้ามือนี้
อ่า เมื่อคืนพันมิดอิมซิมติเจ
มีอิ่มซิมฝันกับบ่ฝัน
โอ้ บ่แม่นเพิ่นให้เข้าหรอบ่
จังว่าสาธุบุญยังวะเบาเท่า
ห้องคักห้องแน่ติเจ
แม่นฮ้
ห้องกล้องนี่
องใส่โสดประสาทนี่ล่ะฮ้องอยู่นี่ล่ะ
เออ ห้องว่างใด
อ๋อแก้วว่าซั่นเจ็ดศูนย์เก้ากับแปดเก้าว่าซั่นเจ๊ก็ยังจำคำผู้ชายคนนั้นฮ้องได้อยู่
อืม อืม
ผู้ชายเด้
มาดูห้องเถอะละเนาะอืม
ว่าแต่ว่ามาดูห้องจักเป็นหยังห้องห้องอยู่ในห้องนี่แหละ
อืม อืม
ห้องนอนเจนี่แหละ
อืม
อืมศูนย์ศูนย์เก่ากับบ่เหลือนะเจเนาะศูนย์เก่าบ่เหลือบ่
อ่องเล่นบ่เจ๊อ่อง
บ่ค่ะ
อืม
บ่
เพราะว่าศูนย์เก่าพี่น้องตรงกันกับจากนครพนมดิ
แม่น
นะครับอ่านี่ครับเอาย้ำให้ เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะหาหาลอตเตอรี่ได้ได้อพี่น้องคือเบาเท่านี่ ก็ยังได้อยู่ สามแปดนี่บ่เจ
เจ๊บ่มั่นใจ
อืมพี่น้อง
มีดอกบ่าวเฒ่า
ลักแปด
มีแต่แปดหนึ่งแปดศูนย์
สามสี่สี่สามกับไอ้นี่ดิ
สามสี่เหลือชุดหนึ่ง
อืม อืม สามสี่กับเลขอันนี้ไหมพี่น้องเอาสามสี่นะบ่สามสี่ไอ้ ไอ้นี่ เอาเจ สามสี่ เอาเลขเจ็ดสามกับงามงาม คือไอ้
โอ้ย
อันนี้เหรอ
มีแต่งามๆที่บ่าวเฒ่า
เออมันจะงามเจ็ดสามกับงามเลยนะ
งามเบิดสองเก่าก็งาม
อืมสองเก้ากับงาม หกเก้าสองนี่ก็น่าเนี่ยเอานะ
จองไว้และเด้อย่าเฝ้าเด้อ
หกหกเก้าสองเอาเพิ่มพี่น้องอันนี้เลขไอ้ตรงกับเลขปู่ปะขาวต้นโพใหญ่ดอกที่ไปขอเพิ่นน่ะศูนย์เก้าสองศูนย์สองเก้านี่ นี่ ไม่หมูเจ้าตัวไหน
มีอยู่
อืม
มีอยู่อันสองคู่เจ้าอยู่นี่
นี่เอากับสามสี่นี่ เป็นจักใบละเจ
บ่าวเฒ่านับก็ได้
เจ็ดสามก็งามเอาเจนับมึงดู
ไม่โทษค่ะ
อ่าเอาซอยเจ
เจ็ดสามเอาไว้นั่นล่ะเดี๋ยวจะเอาเองดอก
เออแม่หมูคนเจ้านี่งามอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็เล่งอยู่เจ็ดสามนี่นี่ แม่หมูคนเจ้าเอามาให้แบ่งเพิ่นนํพี่น้อง
จ้ะ
จักใบก็เจ
เจ็ดแปดเก้าสิบแปดใบจ้ะ
สิบแปดใบพี่น้องเอา
สาธุบุญ
อืม
ซอยเจเพิ่นพี่น้องซอยพี่สาวพี่น้องซอยกันแล้วอยู่น้ำกันพี่น้อง
ให้บ่าวเฒ่ามันมันนี่ก็สาธุ ขอบคุณหลายๆค่ะ
เออ
เอาแม่หมูเอาเจ็ดสาม
แต่ว่าอันนั้นเก่า
ฮะ
เจ็ดสามกับตองห้านั่น
เออแม่หมูอ่า
ป้าดไปหมูเพื่อเอาบ่คือบ้าน
เออเพิ่น
ตองห้า
คือเมี่ยง
เพิ่นมาเพิ่นมาซุ่มเอาตอนสุดท้าย
ตองห้า ตองห้าห้าสามตัวน่ะ
หา
อยู่ใส่แม่หมู
เห็นมัน
สามตัวไม่เจ
ขอยบ่เห็นหง
โอ้นั่นเมจี
โอ้
เออ
มีใบเดียวนึงแม่หมู
เห็นใบเดียว จะมาเห็นใบเดียว
อันนี้ของแม่หมู
จอมคือบ่หาเจ็ดเจ็ดคือเบาแม่หมู
เห็นเลข เห็นเลขหางามมันฮะ
หาเจ็ดเจ็ด
เอาเจ็ดเจ็ดบ่น่ะ
บ่เอาตาหา
เก้าหนึ่งสามแม่หมูงามงามเอาซอยเจเพิ่นเนี่ยนะ
บ่สำนีละ
อืม
มักเลขหน้ามัน
อืม
โอ้อันไหนเพิ่นก็บ่คือหมูดอก
ว่า เก้าห้าแปด
อืม
แม่หมูเพิ่นสิเอาแตะเลขหน้าเป็นหลัก
สิบแปดใบพี่น้อง
หาของบ่าวเฒ่าสิบแปดใบ
นับซอยกันอยู่น้ำกันพี่น้องเจเพิ่นจังบ่ได้ไปเลาะอีกหลายเอออืม
ค่ะขอบคุณค่ะ ไปงาน จอดแล้วเดี๋ยวนี้
จอดแล้วจุงานบ่
จะไปช่วยงานค่ะ
งานอ่าเขาเจ้าจะไปไอ้สการ
ทรงสการบ้านเฮาไปป้ามื้อนี้
ทรงสการพี่น้องอืม อ่าเอาจังมาลุ้นน้ำกันได้พี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆที่มันเหลือหน่อย
อ่า เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อจากนครพนมย้ำให้แล้วนะครับเน้นหลักศูนย์ที่เก่านับตัวร่องคือหานะครับผมอ่าอีกตัวหนึ่งคือสามถ้าผู้ใดมักสามตัวคือศูนย์หาสามสามหาศูนย์นะพี่น้องเด้อนับหลักศูนย์เน้นที่ศูนย์สาม อ่านับศูนย์สี่ศูนย์เก้าเพิ่นก็เน้นนี่แหละครับเพิ่นเน้นหลักศูนย์หลักหาหาศูนย์หาหนึ่งหาเก้าเน้นที่ห้าเก้าหลักสามสามหนึ่งสามแปดสามเก้าเน้นที่สามหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดเก่าหนึ่งสามคือบ่มีผู้ใดเอา
เอาให้มันแล้วซะ
อืม อืมเอามาสเจให้มันเป็นในเศร้าใบซะนี่พี่น้องให้มันแล้ว
อืม
โอ้เจ็ด
มันจะบ่ได้คะแนนเคียงๆตัว
อ่า นี่พี่น้อง
อืม
เอออ้าวนี่เหลือสำนีไพ่เจเพิ่นบ่ได้เลาะไก่
ค่ะ
ฮะนะครับท่านผู้ชมปิดเจ
ค่ะ ปิด
แล้วเจแล้วก็จะไปต่ออยู่อ่าไปไปงานข้าวดำไปส่งสการพร้อมขอบคุณจากนครพนมพี่น้องนะครับ
ต่อไปต่อ ค่ะเฮงๆ
อ่า
ขอบคุณ
มันๆเด้อค่ะ
เจ
ขอบคุณค่ะเจ
เอฟซีสุขุสุ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
คนค่ะ
อ่าให้เฮงให้ร่ำให้รวยมื้อนี้เนาะช่วงบ่ายจะมาลุ้นน้ำกัน
ให้ร่ำให้รวย ค่ะ
อ่าพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี